บีม ศรัณยูเผยข้อมูลลับแตงโมนิดาจากปากผู้จัดการน่าห่วงมากจากกรณีที่เกิดเหตุแตงโมนิดานักแสดงสาวชื่อดังตกเรือลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยากลางดึกของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่พบตัวของแตงโมแต่เจ้าหน้าที่ทุกคนก็เร่งระดมค้นหาทั้งวันทั้งคืนเพื่อช่วยเหลือแตงโมให้เร็วที่สุดล่าสุดบีม ศรัณยูก็ได้เปิดแชทข้อความที่นักร้องสาวโบสุรัตนาวดีหรือโบทีเคได้ส่งข้อความมาแจ้งข่าวให้ช่วยค้นหาทันทีที่ทราบเรื่องพร้อมเผยคลิปขณะขับเจ็ตสกีลงพื้นที่พร้อมภรรยาสาวชาชาทามาดะซึ่งเบื้องต้นบีม ศรัณยูได้เผยในคลิปไว้ว่าทางด้านผู้จัดการส่วนตัวแจ้งแตงโมว่ายน้ำไม่เป็นเบื้องต้นได้รับแจ้งจากพี่โบทีเคกับการตกน้ำของน้องแตงโมจึงประสานว่าที่ร้อยตรีสุรนาถเจ้าหน้าที่หัวหน้าชุดตรวจการเดินเรือกรมเจ้าท่าสะพานพุทธได้ส่งเรือช่วยเหลือและค้นหา2ลำและตามมาอีก2ลำในที่สุดแต่เมื่อคืนเรือต่างๆช่วยกันหาเยอะมากๆชาวบ้านริมน้ำทุกพื้นที่ช่วยกันเปิดไฟบ้านส่องริมท่าน้ำเผื่อโชคช่วยน้องมีที่ยึดเกาะถ้ายังมีชีวิตส่วนในเรื่องบนเรือหรืออุบัติเหตุบีมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุจึงไม่สามารถลำดับเหตุการณ์ที่ชัดเจนได้โดยเบื้องต้นได้รับแจ้งจากทางไลน์และการโทรของพี่โบไทอัมบีมและชาชาจึงตามไปสมทบปูพรมพื้นที่หากว่า 4 ชั่วโมงจากสะพานพระราม 7 ถึงสะพานเจษฎาบดินทร์ทั้งสองฝั่งน้ำไม่พบร่างของแตงโมแต่อย่างใด